สวัสดีครับเรามาเจอกันอีกเช่นเคยวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูข่าวของชนาธิป สรงกระสินธ์กันบ้างนะครับโอ้โหฟังแต่ข่าวพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ มามันนานก็เปลี่ยนจาก มาฟังข่าวของเจชนาธิปหน่อยนะครับ ไปฟังข่าวกันเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ คุณพ่อของเจชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับเปิดเผยว่าในปีนี้เจชนาธิปอาจจะมีข่าวดีในเรื่องการโยกย้ายไปร่วมทีมระดับสูง กว่า ไม่ในเจลีกก็ต่างประเทศ คุณพ่อของชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับ แนวรุกทีมชาติไทย เปิดเผยผ่านเฟซบุ๊ก สำหรับ ประเด็นที่น่าสนใจ มีคำถามว่าชนาธิปมีโอกาสที่จะมีข่าวดีในปีนี้กับการค้าแข้งกับสโมสรอื่นๆหรือไม่สืบประเด็นเด็ดนี้คุณก้องภพ สมประสินเปิดเผยว่าขอให้เจโชว์ฟอร์มให้ดีแล้วมีข่าวดีแน่นอน ไม่ในเจลีกก็ในต่างประเทศ ภายในปีนี้ล่ะขอให้โชว์ฟอร์มให้ดีถ้าเกิดว่าถึงวันนั้น ใครได้ฟังพ่อแล้วค่อยมาคอมเมนต์กันใหม่ตอนนี้พ่อพูดได้เท่านี้ล่ะนะรับรองว่ามีทีมต้องการอยู่ ไม่ในเจลีกก็ เป็นต่างประเทศ แต่ที่ลึกๆจริงๆก็เป็น ประเทศแบบท็อป 4 ของเจลีก พูดเท่านี้ก็คงรู้กันแล้ว นะครับ แต่ก็อย่าลืมว่าเจ สัญญายังมีอยู่อีก3ปี สำหรับเจชนาธิป ปัจจุบันกำลังอยู่ในช่วงเก็บตัว ปรีซีซั่นกับกอนซาโดเรซัปโปโรศึกฟุตบอลเจลีกจะเปิดฤดูกาลนัดแรกวันศุกร์ที่ 26 กุมภาพันธ์นี้ ข่าวก็จบเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้วันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ช่องเล็กๆช่อง น้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับไปแล้วบ๊ายบาย See you again next time goodbye ทุกคน